This shit is my jam. This shit is my jam. This shit is my jam.
แล้วเมื่อไหร่ Adventure Expedition
เลิศจังไปเลยนะ
ไม่ต้องไปไหมไม่มีอะไรให้สร้างแล้ว
โอ้ยด้านหลังไปดูด้านหลังก่อน
วิเต็มเลยทางเนี้ย
ทางเนี้ย
ทางนี้จริง
โอ้ยโอ้ยเจอแปดสิบบ้าปะเนี่ย
เป็นไง
เออเออเลิศเลิศ แล้วต้นไม้กูไปไหนเดี๋ยวฝนตกเหรอ อ่ะค่ะมานี่จ้ะ ยิง
อันนี้คืออะไรอ่ะเรียกมังกรอะไรออกมาสัตว์แมลงอะไรอ่ะ
อ่า
เรียกสัตว์แมลงไปโพโวกได้ด้วยเหรอ
อะไรคือสัตว์แมลง
เห็นมีเหมือนตะขาบหรืออะไรเขียวๆม่วงๆอ่ะ
เจ๊เจ๊ข้างบนข้างบน
ข้างบนอะไร
ตรงนี้ที่ฉันอยู่โอ้ตีระเบิดเบอร์เวอร์
ที่ฉันอยู่คืออะไร มันก็ต้องมากันคนละทางไหม
ซ่อมกดอะไรนะเจ
โอ้มันมามาแล้วจ้ะ
อาอา
เอออัปเกรดแทนไปแล้ว
เออ โอ้ ออกออก ฮิว นี่เนี่ย
เออเออ
นะตก
งูโทเทมงูเวอร์
โอเคบ้า
เพราะงั้นไหวใช่ไหมเทอร์โบไหวปะ
ได้ก็คือมี มีตัวตีอยู่น้องก็แค่อัปเกรดโล่เฉย
เออเออดีดีดีแต่ตรงข้างบนนะก็คือตันหลุดอีดอก
ไม่เห็นหลุด
ๆงงนะตรงที่ว่าตัวโกงก็คือเลิศ
พร้อมแล้ว
มองว่ากด เพราะเขากดไปนานแล้ว
โบซ่อมที่หมดแล้วใช่ไหม
จริงๆ ขายโล่ตรงนี้แล้วไปตั้งตรงนู้นเมทัลโบ
ว้าย
อะไรนะ
ขายโล่ที่อยู่ข้างในแล้วไปตั้งข้างนอกไหม แล้วมึงมาเร็วมาก
ก็นี่แหละ
ไม่ใช่ฝั่งนู้นฝั่งพระราชา
อ๋อ ไม่เป็นไร เผื่อมันทะลุมาไง ก็ให้เจสนัวซี่ไป
อีโซลาอี
แรงมาก
กับก่อนเนตยาเนติยานะ
ด้านหลังก็คือโอ้ตัวใหญ่ถ้าโบฝักดูข้างหลังหน่อย
ยาเนติวา
มังกร
อุ้ยอะไรอ่ะ ฮ่อฮ่อ
มังกรเฮียไปไหนเนี่ย ได้จ้า
ถ้าเบาไม่ไหว
พวกมึงต้อง เป็นโอบิลิกให้กู
แอร์แบรส เอองูงูหลามงูหลาม เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอสองสองเพชรเขียวเลยจะอัปเกรด โล่ฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวถอนไปสร้างฝั่งนู้น
ตรงเนี้ย ช่วยด้วยจ้า
โอ้ย มันจะไปไหวได้ไง
หนึ่งเปลี่ยนร่างละ มา มึงเจอกู
เดี๋ยวน้องสร้างโล่ให้สักครู่
เกรดไหมไม่ต้องสร้างแต่อัปเกรด
ไม่ไม่ไม่จะเอาข้างในออกไง
เอาวงกลมมาให้ฉัน
เป็นวงกลมวง
ไดโนเสาร์อะไร
มันไม่เต็มวง
ตัวบินก่อน
เฮ้ยเอา
มา
เฮ้ย จะตุย จะตุย
มาเอามาตรงต้นไม้มาตรงต้นไม้มาเอาฮิวตรงต้นไม้
อุ้ย ได้เว้ย
พร้อมแล้ว
ก็พร้อมกันตั้งนานนะ กด inventory ไม่ได้
ฝั่งนี้ตัวใหญ่มาสองตัว
จัดการเลย
ฉันปืนเลเซอร์จ้ะ
แกเป็นหุ่นยนต์แกทำได้
จบ ขายไปแล้ว
อันนี้ซื้ออะไร
อ้าวมันมีไอ้นั่น
เจซื้อ ดี แอล ซี มาเหรอ
yes มันถูกกว่า
เลิศ
มันถูกกว่าซื้อในเกม อุ๊ย โทษโทษโทษ
วางระเบิด
ไม่ได้ตั้งใจ
อุ้ย ต้องมาข้างนี้แล้วล่ะ
ใช้ skill ไว้ก่อนแป๊บนึง
ข้างไหน
เนี่ย โล่จะแตกแล้ว
อันไปก่อนสิไปคิดชื่อ
โอ้ตันได้มาก
ต้านอยู่ต้านอยู่
skill จนเพชรหมดแล้วเนี่ยพังจะพังแล้วเนี่ย
ปล่อยพิษแล้วนะ อุ๊ย
โอ๊ยโอ๊ย
เอาป้อมมาช่วยแล้วจ้า
stun แล้ว
ฟาดมัน ซ่อม ซ่อมเทอร์โบ
ไม่ไม่มีเพชรโอ้ได้อยู่
ก้านะ ก้าไม่มี จะโดนยิง
ต้องเอาเพชรเขียวมาให้นี่ซ่อม
หนูมี
อุ้ยข้างนี้ระเบิดแล้วจ้าคุณแม่
แป๊บนึงอีฝั่งนี้มัน
ก่อนข้างนี้จะระเบิด
ฝั่งนี้ไม่มีใคร ไอ้โล่มันบังอยู่
โอ้โอ้
โอ๊ยอะไรอ่ะ โดนอะไร
ฮิวก่อนฮิวฮิว มาฮิวไปต้นไม้สิ ฉันต้องการเอเจไปฝั่งหนึ่ง
นี่ อยากฮิวมาก
เลเซอร์ไปเลย มันก็ค่อยๆฮิวมาใจเย็น
ป้อมจะมาแตกไปแล้วนะข้างนี้
ๆเอา
ก่อน ก่อนป้อมแตกอ่ะ อยากได้สัก อยากได้อีกสี่อ่ะ
โอ้โห แล้วบอสอยู่ไหนก่อน
อยากได้อีกสี่จะมาอัปเกรดสตัน
อย่าอย่าตี
คิดว่ามันจะฟัง คือยิงเป็นหมื่นอะแต่เหมือนแบบ ไม่ช่วย
แล้วบอสอยู่ไหนวะ
ฝั่งนี้บอสนะตัวแดงๆเนี่ย
ไม่ มีบอสอีกฝั่งหนึ่งด้วยจ้า ฉันตีอยู่เนี่ย
อ่ะมีตัวส้มนี่เหรอ
เออ
อ้าวงงข้างนี้ก็มี
ให้ฉันจัดการเองยิงได้อยู่แรงอยู่ ป้อมระเบิดไปแล้วจ้า
ก่อนป้อมระเบิดอะโล่จะแตกแล้วฝั่งเนี้ย
แตกไปแล้วจ้าดูก่อน
อันเนี้ยเวลห้านะอันนั้นเวลหนึ่ง
ไม่ไม่มันมีหลายตัวมากกับดักระเบิดช่วยหน่อยลูก
ถึงหินแล้ว
บอสเลย
ตัวอะไรไม่รู้
ฉันยิงบอสอยู่บอสตายแล้ว
ยิงพี่บอสเหรอ
เออ
ถ้าบอสตาย
โอ้ย
ไหนตาย
โกปีนอีกโอ้ย
ยิงมัน โอ้โห
เอาคืออะไรอ่ะ
ดีเฟนส์แพ็ค
Awesome
เหมือนเจ๊เลยอ่ะ
เหมือนแกไหม นั่นเป็นกระจกหรืออะไรใสใช่
ตบรถได้เหรอ
ฮะ นี่คือ จบแล้ว
เปิดกล่องสิ
แต่มันกล่องม่วงเวอร์
กล่องดำ
กล่องรู Mystic Totem คืออะไร
ไปสักหนึ่ง อืม
อันนี้จะ Forest Crossroad
แกดูสามทางนั้นนะอีกอฟเดี๋ยวฉันกับเทอร์โบจะดูทางนี้
โอ้โหพัก ใครจะไปดู
อ้าว ก็เป็นหุ่นยนต์นะ
พักหุ่นยนต์ต้องดูอีดอกละเมฆมาลอยตรงนี้
โอ้ยฝั่งนั้น
โอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยอะไรเวลร้อยสิบ
โยนเห็ดไปก่อน อันนี้ฮิวนะเทอร์โบเห็ด
มันเข้ามามันเข้ามาได้ยังไง
มามา หยุดให้มันบินก่อน
มันลอยอ่ะทำไมมันลอยอ่ะอ๋อ
รู้ยัง
ไม่ใช่ว่าทำไมมันลอยมันเขาเรียกอะไรนะ มันซ้อนกันจนมันเดินขึ้นมา
อุ๊ยฟัดแรงมาก โอ้ยตัวบิน ไม่ได้แล้วฉันจะต้องกำจัดให้หมดแล้ว
ป้อมจะพังเทอร์โบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปักซ่อมหน่อยจ้ายิงอยู่จ้า
ซ่อมอย่างนี้เลยได้ปะ
เออ
ซ่อมซ่อมในขณะสู้ไปเลย
ซ่อมได้ซ่อมได้แต่ว่ามันจะมีแบบ เกรดไล่อ่ะ
อเดน
เออเออ นี่ไงนี่ไงมันก็ซ่อมของมันไปเรื่อยๆแล้วมันก็โดนตีแล้วมันก็ซ่อมแล้วมันก็โดน
เฮ้ยเอา
เออ
ไม่เห็นเหรอ
ใครจะไปเห็น
<laughs> ได้ฉันยิงคนเดียว
ถ้ายิ่งคนเดียวแกอยู่กับฉัน
ฉันยิงอยู่ข้างหลังนะ ยิงแอบ
โกรธ
แล้วเป็นพ่อมดทำอะไรได้มาก
มันมีคนมึนอยู่ตรงเนี้ยเลิศปะ
ซื้ออเดปสิ
ดีหรือเป็นเทอร์โบ
ฮะ
อเดป
อเดปมาก
เอาดูแล ตั้งนี้ให้ตรงนี้เลยจ้ะ อ่า
อุ้ยฝั่งนี้ได้ไหมเนี่ย
ฉันเอง
มาบนฟ้ามาแล้วนะ
อีทางเล็กอะไม่ไหวอะ
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยทางเล็กจะแตก
โอ้ยไปช่วยตรงโน้นก่อนเดี๋ยวตามไป ฝั่งนี้ออฟโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูตายกูจะตาย
บนฟ้าเคลียร์แล้ว หรือเราต้องบวกของวะเจ๊
บวก
แป๊บนึง
ของยังหาดีๆไม่ได้เลยจะมาบวก
บนฟ้าฉันเคลียร์ให้ คือไม่ได้อะ
อะไรยิงอยู่ <laughs> เมื่อกี้ขาดมันแล้วนะแบตไปเลย นี่ยิงลดเลือดตั้งแต่แม่งยังเดินมาไม่ถึงเลยนะเนี่ย
นะกลัว
เออจริงนี่ยิงไกลอยู่ ปุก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 
เฮ้ยคริสตัลทำไมโดน attack
อะไร
มันขึ้นว่าคริสตัลโดน attack
ไม่ไม่หนี ตัวบินมาแล้วนะ
อืม
ตัวข้างล่างยังไม่ตายเลย
มา มาตรงนี้
ช่วยด้วยค่ะ
ว่ายังไงล่ะ <laughs> มัน reset อยู่เออ แป๊บนึงโอ้
โอ้ยโดนหยุดหยุด attack หยุด attack
เออเออมา ได้ละ ตัวคาร์โบไหวปะ
ไหวมาก
ฝั่งนี้เหลือสองตัวไปดูฝั่งโน้น
ตายค่ะเอาตัวแท้งไว้อยู่ค่ะเมื่อกี้เอาตัวบัง คริสตัล
เออ
เออมันก็ฉกนี่จนตาย
ฉันต้องวางไอ้นี่ไว้ว่ะ โอ้ตาย
กลับมาอีกได้ไงเนี่ย
เงินหมดพร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวตั้ง regroup อะไรเลยค่ะ
อีดอกวางเป็นเทวสถาน
อ๋อฉันไม่ตั้งไม่ได้ตั้ง slow นี่หว่าเจฉันลืม
ตั้งก็ไม่น่าพออ่ะ
ต้องแสงสวย
ตัวใหญ่มันถึกมากอ่ะ
ฉันต้องยิงแบบยิงบีมเลยอ่ะไม่งั้นคือไม่ได้ไม่ทัน เออเออรอเดี๋ยว
ฝั่งนั้นไหวไหมเทอร์โบ
ได้อยู่
ยืนยืนเอาเอาป้อมฮิวไว้นะอยู่อยู่ตรงต้นไม้ไว้นะเทอร์โบ
เออยืนอยู่อีถอย
เออเฮ้ย
เออคือ
ทีก็ยืนดอกก็ตาย
ตุย
ตอน เนี่ยมันบินมาถกเนี่ย
ไหนใครบิน เราบินมาแล้วเหรออุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอะไร
มาตั้งแต่เมื่อไหร่
หยุด under attack ก่อน
หมดยัง
ซ่อมไม่ได้หรอ นั่นน่ะ ยี่สิบไม่ใช่ยี่สิบเพชรนะ
อืม
อยู่ตัวเอง
ยี่สิบหน่วยอ่ะครบละเกินละ
ซ่อมหมดละ เอาลืมอัปเกรด
โอ้ยอีอีป้อมหินแซบอยู่เจ
อะไรนะ
ป้อมหินนะแซบอยู่ต่อยยกลอยเวอร์ มันตันจริงปะเนี่ย skill สายฟ้ากูเนี่ยฮะ
มันอาจจะตันตัวเล็กหรือเปล่า
ขึ้นหมดอะตัวใหญ่ตัวเล็กคือสิมึนๆเนี่ยตัวก็เดินเข้ามาแบบมึนๆงง
ว้าย
อะไร โอ้ยยัง overheat อยู่เลย
เว้ย
ฝั่งนี้เยอะมากค่ะคุณขา
โอ้ยอันนี้แท็ก
โอ๊ยโอ๊ยหยุด under หยุด under
จะตีแรง มา
นี่ค่ะ
ยิงที
เทอร์โบป้อมจะพังเอ้ยเกราะจะพัง
เพลงมันจะระเบิด
ฝั่งนี้แม่งไม่มีอะไรมายิงเลย
นั่นบอสป่ะนั่นน่ะ
อ่ะตาย
โอบินไม่เลย
ตีไม่เข้าเลย
ตัวบินหมดแล้วเหรอเทอร์โบตรงนั้นน่ะ
ไม่มีเอามาเข้ามา
เปิดด้วย มี โอ้ย overheat
โอ๊ยโอ๊ยหยุดหยุดหยุด หยุด
นั่นเจ๊
ตีงูฉันตีงูฉั
ใจเย็นมันฮิวอยู่อะ มันก็ไม่ได้ฮิวรัวขนาดนั้น เออคนตบไปหมด
โอ้ my god เป็นแบบที่น่ากลัวมาก
คืองงเลยนะ
อืม
ตัว ตัวพ่อมดอะ ป้อมยิงแค่มอนที่ยืนอยู่บนพื้นอย่างเดียวเออยิงอยู่ยิงอยู่ยิง ลอยก็ยิงได้อยู่คุณนึกว่าโอ้โหยิงบิน
มันอาจจะยิงตัว
บินแล้วยิง
บนพื้นด้วยหรือเปล่ามันก็เลยวิ่งยิงตัวบิน
ไม่ไม่ มันน่าจะเป็นเพราะว่าอีตัวที่บินนะมันตายกลางอากาศเมื่อกี้มันก็เลย
ว้ายระเบิด
โอ้ยลิงโอ้โอ้ตัวบิน
อุ๊ย อี
เออค่ะกด ถึงเวอร์
โอ้ย
ว่าป้อมน้ำแข็ง
อย่าค่ะ
ป้อมน้ำแข็งแซ่บมาก ยิงสี่หีมัน ป้อมน้ำแข็งลูกยิงมันลูก
โอ้ยแป๊บนึงยิงมังกรอยู่
อะไรตีอ่ะ
ตัวบินมันมีอยู่ตัวเดียว
อุ้ยได้แล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องอัพป้อมน้ำแข็งเจได้อยู่แซ่บ
เลย ฉันยิงไม่แรงฉันเป็นสายดอท
สี่แบบ
โอ้ยสัตว์เหนื่อยเหลือเกิน
เนี่ยได้แล้วถ้าจะสร้างต้องสร้างป้อมน้ำแข็งอ่ะมันปล่อยเส้นขึ้นฟ้าได้
เก๋มากอันนี้อะไรอ่ะ
อ่ะ
พึ่งพึ่งขี้ลาดเหรอ
ไหน
เนี่ย
อะไร
ที่แตกเป็นสีเขียว
อุ้ย
อุ้ยมีเนื้อเรื่อง คืออะไรเรือเหาะ
ดูได้มาก ก็คือเหมือนเอ็กซอนเวอร์ ก็คือเอ็ก
ใช่
คน
ซอนเลียนแบบ
ห้าหก
งงเลย
เพราะว่า เกมนี้มาก่อน แล้วคืออะไรหล่นเข้าไปในพุ่มไม้ โอ้
แล้วได้ของกะโหลกกะลาเวอร์
ใช้ ได้ของดีอยู่นะ
After the enemy is defeated at Forest Crossroads, reinforcements arrive to bring the crystal to Dragonfall. But after seeing the airship brought down by a wyvern, the heroes decide to go to the crash site. Whoever was on board may need help. As they leave, they vow to catch up to the caravan as soon as possible.
They don't arch that back like they used to. They don't arch that back. They don't bump that track like they used to. They don't bump that track.